สบายดีป้าลุง
อะไรเนี่ย
ใส่
นี่
ใช่ลูก
นี่นี่นี่
ยัง นอนเลยนี่
ยอมแล้วก็ยัง
โอ้ เห็ดเผาะหรือขี้ดิน
เอาลงมาล่างลูก
มาพอนำใช่นะ
ยังอ่อนๆหนึ่งค่ะ
แม่
น้อยเนาะ
บ่อ่อน
คอยเรียกเบิ่งนะ
บ่อ่อน ยังเจ็บนี่
เก็บอยู่ใส่
นี่ โนนี่บ่นี่โนนี่
เก็บอยู่ใส่ลูก
เศร้าๆออกก่อนเฮ้ยเศร้าๆ
อ่า บ่
เอาน้ำมา
อืม
บ่
โดยโดยโดย
บ่ลายลำเดียว
เอาหน้า
บ่ บ่นะ
ตัวไหนขนาดบนก่อนนะ
คันโต
เล่นนะ
มันอยู่ในกลางห้องยัง
โหดเลยเนาะ
นี่นี่นี่
น่ะมาหาลุงมาล้างหลุมของมันอยากเล่น
เออเสียวลงให้อยู่ดอก
ไปสิ
บ้าเอาเนี่ยเอามาเอามาเอามา นั่นนี่บ่
อืม
เอ้ยแม่มึง
อืมพี่น้อง ยังดอกนะอ่อนหนึ่ง ไอ้โน่ไปใช้ ล้างเฮ็ดน้ำเบาชิ้นนี่หนึ่งกินนี่ อ่า
อุ่นอุ่น
ลุงโทรมาอยู่น้ำข่อยย่าง บ่อยข่อยอยู่กับบักน้อยสองคน
นั่น
ห่วย จังคมนี่มัน อยู่ยาก วิชาชีพหลายวิวิทยาชีพหลาย
ตายใจ อ่าตุ้งตุ้งตุ้ง เอาเอาไปเจนเลย
แกมาลูกบ่
เอาไปเจนในกูน นั่นมันยินนั่นไหนเนาะ
โดย
อ้าว
อุ่น
ไม่ใช่ละ
อุ่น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 
เวียนกันชั่วโมงหนึ่งหากันแหละ
ว้า
เขาเอาขึ้นมาพร้อมกันอย่างละ
ตุ้นตุ้น ว้าเล่เล่หลับเดียว
ล้างแล้ว ล้างแล้วเดี๋ยวนี้ ไปบอกว่าจุ่มอยู่หมองเดียว
อืม
เอาเลยนี่
ถ้าหน้าประดำเนี่ยจะไปเบิ่งบ่เฮ้ย
บ่มีบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย ขอยานเต็มอยู่
เล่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 
เพราะ มันคืนกีดแท้
ว่าเล่บอเล่
ก็บ่กินแล้วกินน้ำมังกร
ผู้ไอ้โน่ไปขางเบาชิ้นทางนั้นจ้ะ กระตากระซ่อนกันขึ้นไว้ อืมน้องกันเลย
เออๆ นั่งหั้นแล้ว ให้อ้ายนั่งข้างนี้ อือ อ้ายนั่งข้างนี้ ซ้อนกะต่าขึ้น ไอ้โน่ จักหน่อยเจ้านั่ง อือ
เห็ดเผาะ
มีแต่ดอก
เออ
สอยขาด
เห็นแล้ว
อือ เห็นอยู่หม่องนอนป้า หากันสิว่าจั่งใดกับบักน้อย
ไผ
ไผเห็น เพิ่น เพิ่นเห็นเองเพิ่น อีหยังในหูน่ะพ่อ ยุงบ่
ห้ามนอนแล้ว
เหิงปานใด เมื่อยแต่ยั่ว กินแต่นม อยากไปตากผ้ากะบ่ได้ไปจักเทื่อ จนป้าเล่นผู้เดียว ไอ้โน่ก็นั่งอยู่ตูบ จอมราวี
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันเกลี้ยงก่อน
ซักผ้าเมี้ยนก็บ่ได้ตาก ยั่วให้นอนแล้วก็บ่นอน เที่ยวลุกเที่ยวนั่ง ขาส้งคือปึ้งแท้ ยุบเมี้ยนแหน่ ไอ้กร นึ่ง ตำแจ่วแตกเปาะๆ ผักติ้วคือบ่เก็บมาแหน่เฮ้ย ใส่ เก็บมาอยู่ สิแกงบ่หือนึ่ง
แล้วแต่ น้อยเนาะ
ไปอั่นซักผ้า ซักผ้าอาบน้ำให้ เพราะว่า หือ อือ บ่เห็น หาซ่อยผัดบ่เห็น
นั่งดีๆ จักหน่อยหัวซักนะเฮ้ย
ถามไก่ แซตถามป้าไก่ ไก่ บ่เห็นซอยอ้ายเหี่ยบ่แถวกกขาม เฮามาไปเล่นกับน้องหั้นเนาะ ย่านมันเหี่ยอยู่พู้น
ดินออกแหน่ติเฮ้ย มีแต่ขี้ดินเต็มอยู่
บ่ได้
อ๋อ โน่นี่
เอาแล้ว ไอ้โน่ล้างมีแต่ขี้ดิน มันสิหาสิบโตแล้ว
ขนมันก็เอาออกแล้ว มันก็ขี้ดินก็เต็ม
มาให้กินแหน่ เอ้า มาให้แม่กินแหน่ อันน้อยๆน่ะ เจ้าว่าคันนาป้าดำก็เต็มอยู่บ่จัก ยามนี้ก็ยังออกอยู่เนาะ เห็ดเผาะเนาะ
ออก
ออกหลายบ่ โอ้ย จะแม่นเว้าเป็นเด้
อย่าเฮ็ด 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 นั่งดีๆ นั่งดีๆ คือพ่อนี่
อย่าเอาตีนมาใส่ลูก
ก่อน ก่อน
อืม
อย่าถิ้ม มันบ่แม่นหมากัด พ่อเฮ็ดให้มันแตก
<laughs> พ่อบักหำเป็นหมาบ่ หมาจัดเนาะ เฮ็ดหยังนี่น่ะไอ้กร ไอ้กร เฮ็ดหยังลูก อันช่วงนี้นะเห็ด
โอ้ย
เห็ดรวมออกพี่น้อง เห็ดรวมออกแล้วก็สิเห็ดปวกบัดนี้นะ ซ่าแต่เก่าดอกเนาะเฮ้ย <laughs> เห็ดรวมแล้วก็เห็ดปวก เพราะว่า มันอ้าวนะ มืดฟ้ามืดฝนหยัง ฝนก็บ่เห็นสิตกเด้ มื้อเช้านี้ก็มาสองสามเม็ดแล้วก็ไป
ใส่เบิ่ง
ยังอ่อนๆ
อ่อนๆ
อืม โตโน่มันก็ฮ้วยหวามๆแล้วเนาะโน่เนาะ เต็งอีหนึ่งนะไคแน่อยู่ ไคกว่าแกง แกงจ้ำแจ่ว แกงผัดซดแต่น้ำ บ่กินได้ต่อน นั่นยังว่าจ้ำแจ่วแตกโป๊ะๆ คือว่าแกงใส่หน่อไม้บ่ แกงหน่อไม้บ่เฮ้ย อยากอยู่ เสื้อเปียกนะไอ้กร
ไปนอนไป ไปนอนไป
บ่นอน
เป็นหยังคือบ่นอน
อะไรเปิดมาแล้วน้อยมาแล้ว ไหนมา
เจ้าหน่อยอยากไปหาบ่ซิน เจ้าหน่อยอยากไปหาบ่ซินอยู่ มองบ่เห็นโตโน่นั่งอยู่หั่นซื่อดอก
หำอยู่กับไผ
อยู่แม่ กุม
แม่สัง
กุมเอา โอ้ย
บ่หำ อย่าเฮ็ดแฮงลูก มันสิแห่นะ
ตีนก็อย่ามาใกล้นะ เปียกเลยนะ
ลุก
ลุกแม้
ไปไวๆ
ลุก
ฮะ
หลุดแล้ว
หลุดยัง ยังนั่งอยู่
หลุดแล้วๆ
ลุกดีๆ ลุกดี
หลุดแล้ว
ตอนเก็บละม่วนๆ
ตอนล้าง
เพราะว่ายาก เห็ดเผาะก็ได้
บ่ได้ยากเลย เขาเอาใส่กระแตะให้ แล้วก็แกงๆ
บ่ นี่นี่บ่
เออ
เฮาก็ใส่ติซะ
อืม
เฮ็ดโลดแนวใด
เอาบ่วงน่ะขูด
เฮ็ดโลด ขอแต่ว่าง่าย
เพราะ เอาบ่วงน่ะขูดๆ เอ้าไอ้โน่ก็ได้โอ้ย ไอ้กะทิวเด้ทิวอยู่ไสนี่
มา
ฮ้องมาไอ้โน่
มาเร็วมา
หาล้างเห็ดนี่สิ ไปสาวติงมึงฮ้อง
จึงแล้วไว
อืมมาซ่อยกัน
โอ้ย
จิน นอนไปนอนมา แม่แม่หาอ่อนนะหาอ่อนนะหาแตะนำ แตะซะหน่อยมึงอยากมาหาน่ะหน่อย เศร้าเด้ว่ะไปเลยหาอยากมา ไอ้ต้องซิมดูล่ะ ยังอ่อนๆเด้พี่น้องโอ้ยเห็นนี่ไอ้กรคน
โ
โอเค
มึงไปไสซะ
ถ่ายคลิปกับอีเอื้อยเลย ไปถามหาเจ้า พ่อมึงไปไสหำ ลุงนั่นแหละไปเลี้ยงควาย ลุงมันก็เลยว่า โทรให้บักโน่มาอยู่นำ ยังอ่อนๆ หย่ำแตกป๊อกแตกป๊อก แพ้เปิดเพลงสู <coughs> แม่กรก็นั่งคักแท้ๆ เอาหยังบัดนี้
โดมา
โอ้ย จะแม่นดังดี
อุ้ย บอนไหน
หือ
บอน
บอนหยังลูก
บอนน้ำ
นี่อยู่ในน้ำ จกเอาในลูกกะละมังน่ะ จกลงไปเบิ่ง เห็นบ่
กรคน
ไอ้กรบ่ถิ่ม
บ่
ป้าชิน อ้าว ป้า
ไปไสเนาะ เล่เล่ เอา
กรขี้ดื้อ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไปไสบัดนี้
เอาบ่เจ็บ
กรขี้ดื้อ
มาบ่ได้ ผ่ากลางเลยสู พ่อสิใสลูก